สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ มีเมนู กุ้งกับปลาหมึกครับผม มื้อนี้ว่าจะมาเฮ็ดอ่าต้มยำกุ้งปลาหมึกครับนี่ครับผม ใช้แบบของทะเลครับผมใช้วัตถุดิบแซ่บๆครับผสมครับผมมาครับรับชม นำกันครับผม เมนู
กับลวกจุ่ม
ต้มยำทะเลกับลวกจุ่มสูตรพิเศษครับผม มา มาแล้วครับผมเบสเซตแล้วครับอันนี้ อันนี้คือน้ำต้มยำครับ เอาไปเลยโอ้โห ต้มยำสูตรเด็ดครับ น้ำจิ้ม จุจุใจครับ นะพนักงานหนูยิ้ม อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา อ่าก็น้ำจิ้มครับผม กับต้มยำ มามาครับ มา กินนำกันเด้อครับผม